อะไรคือเหตุผลที่ทำให้หลายๆคนคิดว่าเรอัลมาดริดคือทีมที่ซื้อกรรมการ Hola สวัสดีครับชาวมาดริดดิสต้าทุกคนวันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาวเรอัลมาดริดเป็นทีมขี้โกงเรอัลมาดริดเป็นทีมที่ชอบใช้เงินแก้ปัญหาเรอัลมาดริดเป็นทีมที่ชอบซื้อกรรมการนี่เป็นสิ่งที่แฟนบอลหลายๆทีมคิดกันผมเองก็ไม่เข้าใจนะครับว่าพวกเขาคิดอย่างนั้นจริงๆเขาฟังข้อมูลมาผิดๆหรือจำอะไรที่ผิดๆมาจากคนที่เป็นรุ่นก่อนหน้าต่อกันมาพอเกิดข้อสงสัยนะครับสมต่วยก็เลยไปทำการ survey หาเหตุผลว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยนะครับชอบมองเรอัลมาดริดว่าเป็นทีมที่ซื้อกรรมการโดยในวันนี้นะครับสมต่วยก็ list 4เหตุผลที่คิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลที่หลายๆคนครับอาจจะยังเข้าใจเรอัลมาดริดไปในรูปแบบนั้นทำให้พวกเขาคิดกันแบบนี้นั่นเองนะครับเริ่มจากข้อแรกเลยก็คือเรอัลมาดริดเป็นทีมประจำเมืองหลวงอย่างที่เราทราบกันครับในประเทศสเปนเมืองหลวงก็คือกรุงมาดริดนั่นเองแต่จริงๆแล้วเนี่ยในกรุงมาดริดก็มีทีมอื่นๆอีกนะครับยกตัวอย่างที่เพื่อนๆทราบกันเลยนั่นก็คือแอตเลติโกมาดริดครับจริงๆนี่ก็คืออีกหนึ่งทีมจากเมืองหลวงแต่ทีมแรกเมื่อเราพูดถึงกรุงมาดริดยังไงก็ไม่พ้นเรอัลมาดริดครับแล้วถามว่าเมื่อเรอัลมาดริดเป็นทีมในเมืองหลวงทำไมถึงจะต้องซื้อกรรมการด้วยล่ะเพราะว่าเมืองหลวงเนี่ยนะครับก็จะเป็นเมืองที่เรียกได้ว่าเป็นจุดศูนย์กลางของหลายๆอย่างครับคนก็จะอาศัยอยู่กันเป็นปริมาณมากเผลอๆเนี่ยบางทีกรรมการอาจจะอยู่เมืองเดียวกันเยอะก็ได้ครับเลยจะให้ท้ายทีมเดียวกันหรือว่าการติดต่อกันเนี่ยมันอาจจะง่ายมากกว่านะอันนี้เป็นมุมมองที่แฟนบอลหลายๆทีมเขามองกันนะครับเรื่องที่2ครับนั่นก็คือเรื่องของอำนาจท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสบางคนนะครับมองว่าพ่อเปเรสของเราเนี่ยเป็นหนึ่งในมาเฟียของประเทศสเปนไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเมือง connection การทำธุรกิจเขาดูเป็นคนมีอำนาจมากๆแถมในช่วงหลังๆมานี้นะครับก็เป็นท่านประธานฟลอเรนติโนเปเรสนี่แหละที่เป็นหัวหอกในการจะจัดตั้งซุปเปอร์ลีกขึ้นมาแข่งกับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันเลยทีเดียวนะจะมีประธานสโมสรไหนกล้าทำแบบนี้ได้ถ้าไม่ใช่ประธานสโมสรเรอัลมาดริดด้วยอำนาจและ power ตรงนี้นี่แหละทำให้แฟนบอลทีมอื่นๆมองว่าโอ้โหจะจัดตั้งลีกขึ้นมาเองได้เนี่ยมันจะไปยากอะไรกับอีแค่ซื้อกรรมการนั่นเองนะครับแล้วก็ข้อที่3ครับคือเรื่องของการที่เรอัลมาดริดครับมีซุปเปอร์สตาร์อยู่ในทีมในทุกยุคทุกสมัยถามว่ามันเกี่ยวกับการซื้อกรรมการอย่างไรนะครับก็เพราะว่าการที่มีซูเปอร์สตาร์อยู่ในทีมทุกยุคทุกสมัยนี่แหละทำให้กรรมการในทุกยุคทุกสมัยเช่นเดียวกันอาจจะมีความชื่นชอบนักเตะในทีมเรอัลมาดริดอยู่แล้วเป็นพื้นฐานสมมุติในกาลาติกอสยุคแรกชื่นชอบซินาดีนซีดานกาลาติกอสยุคที่2ชื่นชอบคริสเตียโนโรนัลโดกาลาติกอสยุคที่3ชื่นชอบคีลิยันเอ็มบัปเป้เป็นจุดที่ทำให้อาจจะพยายามให้ท้ายเรอัลมาดริดหรือว่าอาจจะมีการซื้อกรรมการในมุมมองแฟนบอลทีมอื่นๆนะครับอันนี้ผมย้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่4นะครับนั่นก็คือเรอัลมาดริดเป็นทีมที่ดูมีเงินเยอะดู ร่ำรวยจริงๆ หลายๆคนมองว่าการเงินของเรอัลมาดริดไม่เคยมีปัญหาเลย ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดนะครับ แต่ก็ต้องพูดว่าตรงนี้คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมของบอร์ดบริหารเรอัลมาดริดในหลายๆยุคมากกว่านะครับทำให้แทบไม่เคยมีปัญหาการเงินเลย จริงๆมันก็ควรจะมองว่าเป็นเรื่องที่ดีและน่าทำตามสิ ไม่ใช่มองว่าเฮ้ยมาดริดมีเงินเยอะ นอกจากซื้อนักเตะแล้วคงมีเงินเหลือพอที่จะไปซื้อกรรมการแหมก็มีคนมองแบบนี้กันจริงๆนะครับ และนี่นะครับคือ4เหตุผลที่ว่าทำไมหลายๆคนถึงยังมองว่าเรอัลมาดริดเป็นทีมที่ชอบซื้อกรรมการ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ข้อมูลตรงนี้ผมไม่ได้คิดขึ้นมาเองทั้งหมด มีการไป survey ถามเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่รู้จักและชอบดูฟุตบอลมาแล้วนั่นเอง ก็อาจจะยังพอมีมุมมองที่ว่าเอ๊ะทำไมคนถึงรู้สึกแบบนี้กับทางราชันชุดขาวมาให้ผมนะครับ แต่ให้พูดกันจริงๆง่ายๆนะ มาถึงณยุคนี้ยังมีคนมองว่ามีการซื้อกรรมการเกิดขึ้นกันอีกเหรอนะครับ พูดกันตรงๆมันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างโบราณแล้วก็คงไม่มีการทำแบบนั้นในยุคในสมัยนี้แล้วมันตรวจสอบกันค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วมาจนถึงณยุคนี้ครับปี 2024 ที่มีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วย ไม่ว่าจะเป็น VAR Goal Line นู่นนี่นั่น เพื่อ confirm หลายๆ อย่างให้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเทียบกับยุคสมัยก่อนเนี่ยอันนั้นน่ะยิ่งดูแล้วยิ่งขัดใจ ยิ่งดูแล้วยิ่งรู้สึกว่ามันแปลก แต่สมัยนี้มันชัดเจนมากแล้วนะครับ มีเช็คครั้งแรกมี double check เรื่องการซื้อกรรมการเรื่องการโกงกันเนี่ยมันทำกันยากมากๆ หรือเรียกว่าทำแทบไม่ได้เลยดีกว่า เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องซื้อกรรมการเนี่ยผมบอกกับเพื่อนๆไว้นะตรงนี้เลยนะครับว่าสมัยนี้มันคงไม่มีแล้วโดยเฉพาะกับลีกใหญ่ๆ top 5 ของยุโรปไม่มีใครเขาอยากเสี่ยงเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้กับผลกระทบที่มันอาจจะเกิดขึ้นในภายหลัง โดยเฉพาะกับเรอัลมาดริดที่มีบอร์ดบริหารที่รอบคอบสุดๆ ส่วนเรื่องในเกมการแข่งขันเนี่ยที่บางครั้งเรอัลมาดริดดูเหมือนได้ผลประโยชน์จาก VAR หรือจากนู่นนี่นั่น ผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นเพียงบางแมตช์เท่านั้น บางแมตช์ได้ผลประโยชน์ก็จริงครับ แต่บางแมตช์ก็เสียผลประโยชน์อย่างมากมาย จนแฟนราชันไม่อยากจะเชื่อเลยแหละครับว่าจะเสียผลประโยชน์ได้ขนาดนั้นก็มีเช่นเดียวกัน เรื่องตรงนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับผู้ตัดสินในแมตช์นั้นๆ วิจารณญาณของผู้ตัดสิน แล้วก็เหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ ในแมตช์นั้นๆ ด้วยนั่นเองนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆคนไหนมีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องตรงนี้มีเหตุผลตรงไหนเพิ่มเติมอีกก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับฮัลลามาดริดสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อน Gracias สวัสดีครับ